สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนค่ำๆนะคะค่ำของวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่ะเป็นไงบ้างคะรัฐบาลไทย แนวทางแอดเข้าแค่เก้านะคะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะส่วนเลขธูปใครได้เลขธูปบ้างนะคะเลขธูปของแอดก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะเลขธูปอ่ะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะอ่ะมาฮานอยนะคะฮานอยน่าจะไม่ทันรอบเฉพาะกิจกับพิเศษแต่น่าจะทันรอบน่าจะทันรอบปกติกับ วี ไอ พี อ่ะฮานอยนะคะฮานอยตัวเด่นวันนี้ก็คือศูนย์ สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์วิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะฟันสี่วันนี้จับวินในตารางก็จะมีเก้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า สอง ห้า ห้า สอง สอง สี่ สี่ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า สี่ ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะเลขเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง สองนะคะส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะจะมีเก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า สอง สี่ สี่ สองแล้วก็สอง ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะตัวเจาะของแอดหรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะลองจับวินดูแต่วันนี้แอดมั่นใจว่ารอบ วี ไอ พี เขาน่าจะมาตัวตัวที่แอดจับให้นะคะในตาราง ลองดูเด้อนะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำรวยทุกคนจ้า